The All New X วัน ค่ะ X วัน โฉมใหม่โฉมเดียวกับบนโชว์รูม ใหม่กริบมากทั้งภายนอกและภายในพร้อมกับ บี เอส ไอ และวารันตีศูนย์แบบยาวๆ พร้อมสภาพสุดกริบนะคะ เลขไมล์เพียง สามหมื่น กิโลเท่านั้น รุ่นท็อปสุด M Sport ทางออปชั่นชุดแต่งจัดเต็มแถมสบายใจสุดๆ ด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบสุดประหยัดน้ำมันและแรงถึง สองร้อยสี่ แรงม้าค่ะ เดินวนหนึ่งรอบนะ เดี๋ยวซูมชุดแต่งด้านหน้าก่อนแล้วค่อยเดินวนหนึ่งรอบนะจ๊ะ โอ้โห ชุดแต่ง M Sport ของเวอร์ชั่นใหม่นี่คือหล่ออลังการมาก บอกเลยว่าเส้นสายเนี่ยมีความมินิมอลนะคะ มีความเหลี่ยมมุม มีความ geometry หน้ากระจังรูปไต kidney grille ใหญ่อลังการ ไตมีความเชื่อมต่อกัน มีเอ่อรอบไตเนี่ยนะคะ เป็นโครเมียมแบบ matte จะเห็นว่าแบบเฮ้ยหรูหราแบบไม่ต้องตะโกนดังนะคะ ในขณะที่นะคะหน้ากระจังนะคะก็ยังเป็นรูปทรงแนวตั้งนะคะตามสไตล์เอกลักษณ์ของ BMW อยู่นะคะ ไฟหน้าสุดอัจฉริยะค่ะ รุ่นใหม่ digital light นะคะ ใครจะขับต่างจังหวัด
ไฟหน้าสวยมาก
เนาะต่อให้ไม่มีไฟถนนนะคะ ก็สามารถที่จะอยู่รอดแบบสวยๆหล่อๆของเราได้อยู่ตลอด ใช่แล้วค่ะอ่ะ คราวนี้พาดูรอบคันกันบ้างนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบเก้า นะคะ ซีรีส์เท่า จี แอล เอ เลย เรียกว่าไม่มีใครยอมใครเลยระหว่างค่ายใบพัดกับค่ายดาวสามแฉกนะคะ ขอบ สิบเก้า ลายใหม่ บอกเลยว่าไม่เคยเห็นล้อแม็กที่ไหนซับซ้อนขนาดนี้มานานละ ล้อแม็กคือลายแบบ เหมือนประหนึ่งว่าจะแปลงร่างเป็น Transformer ให้เห็นกับตาเลยนะคะ มีโลโก้ M Sport หล่อๆนะคะ เป็น ห้า ก้านคู่ bicolor ค่ะหล่อมาก อ่ะ ถอยออกมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวดูภายนอกกันดีกว่านะคะ silhouette ของเส้นสายของเรานะคะ มีความโค้งมนผสมกับความเหลี่ยมมุมได้อย่างลงตัวค่ะ หลังคาของเรา rack สีดำ ขอบคิ้วกระจกสีดำ อันนี้เป็น signature เป็นลายเซ็นของชุดแต่ง M Sport หรือ M Aerodynamics นั่นเองนะคะด้านข้างสวยงามตามท้องเรื่องจะเห็นว่ามือจับประตูเนี่ยเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยเขาจะต้องเลียบไปกับ body รถแบบนี้นะคะ เขาจะไม่ได้โอ้ดูล้ำมากนะคะ ข้างหลังมาเลยค่ะ ข้างหลัง สวยงามตามท้องเรื่องนะคะอ่า X วัน นะคะ S-Drive ยี่สิบ ไอ ขับเคลื่อน สอง ล้อนั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะ เปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าสวยๆ พื้นที่เก็บของเยอะมาก เยอะกว่าเดิมนะคะโฉมใหม่ยิ่งใหญ่ไปใหญ่ไปเรื่อยๆค่ะตัวเองอ่ะเข้าไปในดูในตัวรถได้เลยนะคะ กว้างขวางสุดๆนะคะ แล้วก็มีพื้นที่เก็บของที่กว้างขวางมากๆ มากเวอร์ มากเวอร์ ด้านล่างค่ะ diffuser หลังนะคะ มาพร้อมกับทั้งตัวเส้นสายที่ดูเหลี่ยมมุม แล้วก็ปลายท่อสีดำนะ ซูมให้ดูหน่อยนะตัวเองกับปลายท่อสีดำนะคะ คราวนี้มาจบกันที่หน้ารถกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ มาดูกันที่ด้านในอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าภายใต้หน้ากระจังรูปไตสุดหล่อของเราค่ะก็จะมีกล้องสามหกศูนย์นะคะซ่อนอยู่ตรงนี้เลยบริเวณหน้ากระจังตัวนี้รวมถึงบริเวณใต้หูช้างนะคะก็จะมีกล้อง ซ่อนอยู่แบบนี้ด้วยนะคะช่วยในเรื่องของตัวกล้องสามหกศูนย์นั่นเองค่ะโอเคคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนะบอกเลยว่าจัดเต็มทั้งเทคโนโลยีความอัจฉริยะแล้วก็ทั้งความว้าวของการตกแต่งนะคะเข้าออกรถง่ายๆนะคะสามารถจะ touch ตัว Comfort Access ได้ง่ายๆที่ตัวมือจับนะคะคล้ายๆกับ บี เอ็ม ในรุ่นไหนรุ่นไหนก็ตามนะคะเปิดประตูเข้ามาโอ้โห สวยใหม่อลังมากจะบอกว่าไม่เหมือนวิ่งสามหมื่นเลย
โอ้สวยมากเบาะหนังสวยสุดๆอ่ะ
หมื่น หมื่นวิ่งสามพันอะ โอ้แม่เจ้า
ใหม่กริบไม่มีร่องรอยขีดข่วนอะไรเลย
มันวิ่ง สามหมื่นหรือสามพันเนี่ยข้าพเจ้าไม่อยากจะเชื่อจริงๆนะอยากจะอึ้งจริงเลยนะว่า สามหมื่น หรือ สามพัน นะคะหนังวาเนสก้ารุ่นใหม่นุ่มมากแล้วจอรุ่นใหม่นี่คือใหญ่อลังนะอ่ะเดี๋ยวมาสตาร์ทกันนะคะ เดี๋ยวมาสตาร์ทกันนะ ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าอ่ะเดี๋ยวกล้องมาฝั่งนี้ก็ได้นะคะ จะได้เห็นฟังก์ชันกันแบบชัดๆเลย อ่า ค่ะ เหยียบเบรกไว้นะคะแล้วก็ปุ่มสตาร์ทนะคะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะนี่เลยนะคะอ่าเหยียบเบรกค้างไว้แล้วก็กดปุ่มนี้ค่ะ อ่า ค่ะ เรียบร้อยหน้าจอติดขึ้นมาค่ะแล้วหน้าจอของเราสวยงามหรูหราแค่ไหนพลาสติกยังอยู่แล้วก็ Screen Experience แบบเต็มรูปแบบมากๆนะคะฟังก์ชันนี่คือมากมายแบบบรรยาย
จอล้ำมาก
ล้อมเนาะสวยเนาะแล้วบรรยายไม่หมดเลยทั้งตัวฟังก์ชันการ touch screen นะคะ Navigator นะคะหรือว่าจะเป็นตัวเชื่อชาร์จแบตนะคะแบบ แบบไร้สายอ่าซึ่งเราจะโชว์นะแต่เราต้องอายอายพื้น background มือถือเรามากนะเราต้องกล้องต้องจับภาพภายในเสี้ยววินาที นี่นะคะสามารถที่จะชาร์จแบต นะแบบไร้สายแบบนี้ได้เลยค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะที่วางแก้วนะฟังก์ชันต่างๆนะคะเกียร์ไม่เป็นเกียร์แบบเกียร์อีกต่อไปนะเป็นเกียร์แบบสวิตช์แล้วในที่สุดนะมีใครรู้สึกดีใจมั่งที่ บี เอ็ม นะคะสามารถแบบว่าทำใจใช้เกียร์ให้เป็นสวิตช์กับเราได้นะคะสวยงามไหมสวยงามตามท้องเรื่องมากๆนะคะอ่ะที่เก็บของต่างๆเนี่ยยังครบถ้วน เลิศอ่ะ อ่าเลิศมากนะคะ อ่าคราวนี้ค่ะ เอ่อตัวรถของเรา นะคะ โอ้โห ปุ่มเยอะมากเลยอะเล่นไม่หมดเลยนะตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเบรกโฮนะ ฟังก์ชันเอ่อเกี่ยวกับการขับขี่ระบบช่วยขับขี่ต่างๆนะคะ ก็สามารถควบคุมได้ที่ตัวคอนโซลกลางด้วย ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย ตัวนี้ก็มีทั้งระบบช่วยขับขี่นะคะ Lane Keeping Assist Blind Spot Assist นะคะ Brake Hold ต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ นอกจากนั้นนี่เลยเมื่อกี้หน้ารถเราโชว์แล้วเนาะว่ารถเนี่ยมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยอย่างที่โชว์ให้ทุกคนเห็นนะ ซูมดูหน่อยนะคะ ว่า สามร้อยหกสิบ องศารอบคันแบบ Bird Eye View เลยนะตัวเอง
เลิศเลิศเก๋เก๋
นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะอ่าหน้าจอตรงนี้ก็ยิ่งใหญ่อลังการนะ ตรงนี้เขาจะมีเกี่ยวกับ Parking Guidance ด้วยนะเนี่ยเขาหาเจอเลยนะว่าทางออกโชว์รูมเราเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วเขาก็บอกว่าเริ่มต้นการขึ้นออกจากพื้นที่จอดรถให้เลี้ยวอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เขาก็เป็นการสอนเราได้ดีมากๆค่ะ พวงมาลัย M Sport รุ่นใหม่นะเอามาดูกันที่พวงมาลัยกันบ้างนะคะ หนัง Nappa Matte คือต้องบอกว่าเลขไมล์ไม่เหมือน สามหมื่น เลยจริงๆนะคะ พวงมาลัยตัวใหม่ของเรานะคะ ก็จะเป็นที่มีการทำช่องเจาะลายฉลุไว้แบบนี้ โอ้โห ยิ่งดูล้ำมาก ดูแล้วไปกับล้อแม็กได้มากๆเลยอ่ะ ดูแล้วเหมือนมาจากอีกโลกหนึ่งนะคะ แล้วก็พวงมาลัยหนังนิ่มเบาะหนังนุ่มแบบ นุ่มหยุ่นมาก ตกหลุมรักกับ การเลือกใช้หนังของ X วัน ตัวใหม่นี้มากนะคะ นอกจากนั้นอีกฟังก์ชันหนึ่งเลยที่เด็ดๆ top ๆ เต็มๆ ค่ะ ด้านหน้าค่ะ Head Up Display ซึ่ง Head Up Display เนี่ยก็คือจอที่เป็นโฮโลแกรมฉายเข้าไปในอากาศ แล้วจะบอกว่า Head Up Display ตัวนี้อ่ะไม่ใช่ Head Up Display ธรรมดานะจ๊ะ เป็น Head Up Display จอสีอะตัวเอง คือนึกภาพเอาโฮโลแกรมแบบสีนะขึ้นไปฉายอยู่ข้างบนอากาศ เป็นความล้ำมาก เป็นรถที่ขับแล้วให้ความรู้สึกเหมือนขับยานอวกาศมากเวอร์นะคะ โอเค ด้านหน้าจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวด้านหลังกันสักเล็กน้อยนะคะ กว้างขวางเหมือนเดิม ใหญ่โตเหมือนเดิมนะคะ จริงๆใน Dimension บอกว่าใหญ่กว่าเดิมสักเล็กน้อยด้วยซ้ำนะคะ นั่งสบายนะคะ พับเบาะได้ใส่ของได้เยอะตามสไตล์ Compact เอส ยู วี แต่ไม่ Compact อะนึกภาพออกไหมว่าให้แบบ over prom แบบ under promise อะค่ะ ให้มากกว่าที่ที่ที่สัญญาไว้อะ
โอ้เบาะด้านหลังก็สบาย
เออคือตัวรถเนี่ยต้องเป็นไซส์เล็ก แต่จริงๆ คือปรากฏคือไม่เล็กเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งตัว legroom headroom นะคะ ความกว้างขวางแล้วคือชอบลายเบาะมาก เราเบาะใหม่มาก ใครที่แบบ สงสัยว่าเฮ้ยรถที่ MOTOR MALL เนี่ยของจริงเนี่ยใหม่เหมือนในไลฟ์ไหม ขอบอกไว้นะที่นี่เลยไม่เหมือนนะคะ
ใหม่มาก
เพราะใหม่กว่าในไลฟ์คืออยากให้มาดูเองอะว่าของจริงอะ feeling มันดีแค่ไหนคะคุณนะคะ ทั้งพื้นที่ตรงนี้เลยแล้วก็อ่ะมีแอร์หลังมีที่ชาร์จ Type C นะตอนนี้เขารู้แล้วว่าคือ บี เอ็ม อ่ะตอนนี้เขาเพิ่งจับทางเราได้นะว่าเราไม่สามารถจะใช้ชีวิตโดยไม่มีโดยไม่มีสายชาร์จได้นะคะ
ตอนนี้คุณกันตนัยบอกว่าอยากเข้าไปดูคันจริงนะคะ
โอ้
มาได้เลยนะคะคุณกันตนัย
น่ารักมาก เชิญเลยค่ะ เราเปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันปิดเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะคะ โอเค อ่า คราวนี้นะคะ มาที่คำถามกันไหมตัวเอง
ได้เลยค่ะ
มีใครมีคำถาม
คำถาม คันนี้ยังมีวารันตีเหลือไหมคะคุณนี้
กันบ้าง มีค่ะ อ่า เดี๋ยวถ้าเราจะคุยกันนี้ เดี๋ยวเอากล้องวนรอบหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะได้มีคำถามไปด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่เดินพาชมไปด้วยนะคะ มี warranty ค่ะ ถึงปี สองพันยี่สิบเก้า อ่ะ โอ้โห ใช้จนลูกโตอ่ะนะคะ ก็ warranty ถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เลยทีเดียวค่ะ
และคันนี้ก็ขับสนุกด้วยนะคะเพราะว่าเครื่องยนต์อะไรเขาก็ดีเนาะ
ยาวมาก ถูก คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สองพัน ซีซี แต่ไม่ใช่แค่ สองพัน ซีซี เท่านั้นนะ คือ สองพัน ซีซี ต้องบอกว่าเยอะแล้วในยุคนี้สมัยนี้นะ แต่นอกจาก ซีซี เยอะเขามีเทอร์โบอีกด้วยนะ แรงม้าขึ้นหลักสองนะคะ สองร้อยสี่ แรงม้า เพราะว่าเป็นเบนซินเทอร์โบค่ะ อ่ะ ได้มาฝั่งนี้ค่ะ
แล้วคันนี้เกียร์อะไรคะคุณนี้
เกียร์ ดี ซี ที เจ็ด speed นะคะ เป็นเกียร์คลัตช์คู่ เปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วค่ะ เจ็ด speed ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ
ล้อแม็กขนาดสิบเก้านิ้วใช่ไหมคะคุณนี้
สิบเก้านิ้วเลยค่ะ Double Spoke Apple CarPlay Android Auto นะคะ จัดเต็มมาพร้อมจอนะคะ iDrive สิบจุดสองห้า นิ้วแบบ Touch Screen เลย
และจอใหญ่ไหมคะคุณนิ้งจอใหญ่ประมาณเท่าไหร่ไหมคะ
สิบจุดสอง อ่า สิบจุดสองห้า นิ้วนะคะ โดยประมาณค่ะ
แล้วมีระบบช่วยจอดไหมคะคุณนิ้งคันนี้
มีเลยอย่างที่เราโชว์ไปในไลฟ์เมื่อกี้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ นอกจากกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะ ที่อยู่ด้านหน้าใต้ใต้ kidney grille ของเรานะคะ ฝาท้ายแล้วก็ที่กระจกมองข้างทั้งคู่นะคะ รวมกันประสานกันเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มี parking assist ที่ดีมาก เขาหาทางออกหารูออกให้เรา แล้วก็มี guidance ว่าเราควรจะต้องเลี้ยวยังไงตรงไหนเรียบร้อยเลย เรียกได้ว่าสะดวกมากๆค่ะ
อ่ะคันนี้ทางบ้านถามว่าคันนี้เออเป็นเครื่องเบนซินแล้วอีกคันทำไมเป็นเครื่องดีเซลล่ะคะทั้งทั้งที่มันเป็น
อ่า
เอ็กซ์ วันเหมือนกัน
อ่า X วัน โฉมใหม่ค่ะ ไม่มีการผลิตเครื่องยนต์ดีเซลนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยยังไม่อยากไปสายไฟฟ้าอย่าง ไอ เอ็กซ์ วัน หรือไม่อยากจะไปสาย พี เอช อี วี ก็สามารถที่จะจัดคันนี้ซึ่งเป็นเครื่องยนต์สันดาป ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นเดียวที่มีให้เลือกค่ะนะ ตัวนี้จะไม่มีดีเซล แต่ถ้าใครรักดีเซลจริงๆ เปลี่ยนใจจากดีเซลไม่ได้เลย หันซ้ายเลยนะคะ ก็คือตัว แอ ล ซี ไอนั่นเองค่ะ
ก็เราก็มีตัวเลือกให้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วคันนี้มีเบาะฮีตเตอร์ไหมคะคุณเอง
ตัวนี้เนี่ยน่าจะมีเบาะฮีเตอร์ที่เบาะหน้านะคะ เดี๋ยวพี่ขอดูให้นะ ว่ามีไหมนะแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่มีนะ ไม่มีตัวนี้ไม่มีค่ะ ไม่มีเบาะร้อนนะคะ มีเป็นเบาะ memory ค่ะ ตัวนี้เป็นเบาะ memory package ค่ะ mem ได้สองอัน
ภายในก็สีน้ำตาลหรูเลยอันนี้คือใช้เป็นเบาะหนังอะไรนะคะคุณเอง
นะคะ หรูมากเป็น โอหนัง Vernasca ค่ะ เป็นสีน้ำตาลมอคค่าสวยมาก แล้วหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นใหม่ที่เป็น Curve Screen นะคะ จะเป็นจอโค้งๆ สิบจุดสองห้า นิ้วนะ สิบจุดห้า นิ้วนะ สองจอค่ะ
คันนี้ไม่มีซันรูฟเนาะคุณเอง
ไม่มีค่ะ
ส่วนอีกคันคันนี้มีไหมคะคันคันข้างๆ
คันข้างๆไม่มีค่ะ ไม่มีเหมือนกันค่ะ
ใน X วัน มันไม่มีซันรูฟเนาะ
ใช่ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง
คันนี้จัดไฟแนนซ์ผ่อนอะไรได้เท่าไหร่คะคุณเอง
ตัวนี้เนี่ยนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ผ่อนเดือนละ สองหมื่นแปดพัน บาทนะคะจัดไฟแนนซ์ประมาณล้านหน่อยๆนะคะล้านสี่แสนบาทนะผ่อนเดือนละสองหมื่น
เราได้ดูรถสองแล้วนะคะ
เจ็ดพัน
อ่าคุณกันทวุฒินะคะบอกว่ารถสวยแล้วแต่คนสวยกว่า
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
คุณชัชวานบอกว่า beautiful คุณปอมแปม
น่ารักมากๆ
hi คุณชิวชิวสไตล์ไทยบ้านไทยโหลนะคะตอนนี้ทุกคนทักทายกันมาแปดสิบคนแล้วนะคะใน
Hi ค่ะ ฮัลโหลค่ะ
YouTube
โอ้โห โอเค
แต่เมื่อวานเข้ามาหนึ่งร้อยคนเลยวันนี้
โอ้โห วันนี้เราจะแพ้ไหม YouTube
ทั้งทั้งที่เมื่อวานเป็นเซลล์นะแต่ว่า
โอ้ ยเราจะแพ้ไหมเนี่ย ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ทีมน้องๆที่ปรึกษาการขายเนี่ยไลฟ์เก่งนะคะ สามารถที่จะแบบว่าให้ข้อมูลกับผู้ชมได้เป็นอย่างดีนะ ดีมากเลยนะ เดี๋ยวพี่จะได้เกษียณอายุได้เร็วๆนะคะอย่าเพิ่งรีบเกษียณนะคะ
อย่าเพิ่งรีบค่ะ
โอเค
ให้ให้ให้คุณยังย้ำราคาเลขไมล์อีกครั้งนึงนะคะเผื่อใครที่เข้ามาไม่ทัน
งั้น อ่า ค่ะ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านถูกกว่ารถใหม่เกือบล้าน
ใช่ค่ะโอ้เกือบล้านเลย
กับ วารันตีศูนย์ยาวๆถึงปี สองพัน
สองพันยี่สิบเก้านะคะโห
ยี่สิบเก้าโอ้โห ใช้จนลืมวารันตีไม่พอ
คือ ใช้เหลือ
บี เอส ไอ ซ่อมบำรุงไม่ต้องเสียเงินสักบาท
ๆโอ้โห
คือเกือบล้านที่ประหยัดไปกว่ารถใหม่เนี่ยช้อปปิ้งได้เยอะละ แต่เงินที่เรา
ยังมาประหยัดแก่ค่าซ่อมอีก
save ใช่ save ไปจากค่า warranty ค่าซ่อมค่า บี เอส ไอ ค่าซ่อมบำรุงนะคะ ยิ่งยาวอีก ยิ่งเยอะเข้าไปอีก
คือขับคันนี้มีแต่คุ้ม
มีแต่คุ้มอย่างเดียวนะคะ ที่เบนซ์ MOTOR MALL ของเราสอบถามกันเข้ามาได้เลยตามช่องทางที่ใส่ไว้ให้ด้านล่าง
ใช่ค่ะใครที่ดูอยู่ต้องรีบแล้วนะคะคันนี้
นั่นเองค่ะ โอเค
มาเดี๋ยวเราไปคันต่อไปเลย
มาเลยค่ะ คันนี้สวยงามตามท้องเรื่องหล่อมากสุดๆ ต้องบอกว่าเรียกว่าล้านต้นได้ไหมอ่ะ ไม่ข้ามล้านกลางจริงๆสำหรับ หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านบาท แล้วได้เลขไมล์ สองหมื่น กิโล แท้ๆมือเดียวจากศูนย์ บี เอ็ม ดับเบิลยู มาพร้อมกับทั้ง warranty นะคะ และ บี เอส ไอ ซ่อมฟรีในศูนย์ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วกับเครื่องดีเซลล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดมาก สิบเจ็ดสิบแปด กิโลลิตร ในเมืองนี่ชิลๆนะคะ ใครที่รักรถที่ประหยัด แล้วในขณะเดียวกันแรง ขายต่อราคาไม่ตก ได้ตัวท็อปออปชั่นเต็มต้องจัดค่ะ BMW X วัน ยี่สิบ ดี M Sport แบบคันนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียด สวยมาก เป็นสีเทาเมทัลลิกที่สวยมากนะคะ โอเค
เรืองแสงยังไงไม่รู้
สีเทาเมทัลลิกสวยจริงๆค่ะ X วัน นะคะ S-Drive ยี่สิบ ดี M Sport คันนี้ตัว D บนชื่อเนี่ยนะคะ มันก็เป็นเกียรติเป็นศรีให้กับเราเลยนะทุกคนว่าน้องเป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆนะคะ ที่มาพร้อมกับเลขไมล์ สองหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นใหม่แทบไม่ต่างจากรถใหม่ป้ายแดง แต่ประหยัดไปเกินล้านบาทเลยทีเดียว มาพร้อม warranty ศูนย์ บี เอ็ม ยาวถึงปี สองพันยี่สิบหก และ BSI ยาว หนึ่งแสน กิโลถึงปี สองพันยี่สิบหก อีกด้วยค่ะ ภายนอกนอกจากจะหล่อสุดๆ ด้วยชุดแต่ง M Aerodynamics แล้วนะคะ ยังเต็มไปด้วยออปชั่นไฮโซมากมายไม่ว่าจะเป็น Head Up Display และออปชั่นอื่นๆ นั่นเองนะคะ เดินรอบคันกันหน่อยนะคะ ให้เห็นบอดี้ที่สวยงามนะคะ แล้วก็ได้ว่ามีความเหลี่ยมมุมดุดันลงตัวนะคะ ของ BMW X วัน คันนี้อ่ะ เดินมาด้านข้างได้เลยนะจ๊ะ ด้านข้างด้านหลังได้เลยนะจ๊ะ สวยงามตามท้องเรื่องมากๆนะคะ กันชนท้ายนะคะ M Aerodynamic เช่นเดียวกัน ปลายท่อนะคะ วงกลมนะเข้ากันเป็นอย่างดีกับโลโก้ใบพัด พลาสติกยังอยู่นะคะ ตอกย้ำนะคะ detail ความใหม่เอี่ยมอ่อง พื้นที่เก็บของกว้างขวางตามท้องเรื่อง ภายในยิ่งสวยงามนะคะ กล้องถอยมีพร้อมค่ะ เข้าง่ายจอดสบายขับสะดวกกระทัดรัดนะคะอ่ะเข้าออกรถง่ายๆ Comfort Access ค่ะ พกกุญแจไว้ในกระเป๋าแล้วก็สามารถเข้าออกได้เลย เปิดประตูเข้าไป โอ้โห พบ
อีกแล้ว
ใหม่กิฟจริงๆ สองหมื่น ไม่อยากจะเชื่อนึกว่า สองพัน กิโล กับหนัง Dakota ที่เหมือนกับไม่มีใครเคยสัมผัสที่ก้นมาก่อนนะคะ เนียนกริบสุดๆ นอกจากนั้นนะคะ
กริปจริงๆ
ความเป็นตัวท็อปค่ะ พวงมาลัย M Sport สาม
ตัวท็อป
ก้านนะคะ มีตัว Tiptronic เรียบร้อยนะคะ จอใหญ่นะคะ มี Head Up Display นะคะ แบบสวยงามค่ะตัวเอง อลังการตามท้องเรื่องดาวล้านดวงมากๆนะคะ Ambient Light หลากสีค่ะ สวยงามหรูหราสุดๆไปเลย อ่าเดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทกันนิดนึงนะคะ อ่า หน้าจอตรงนี้นะคะที่ดูเหมือนเป็นเข็มนะคะ เป็นดิจิตอลนะตัวเอง เป็นดิจิตอลหมดแล้วนะคะ หน้าจอดิจิตอล แล้วก็ตรงนี้นะคะสามารถที่จะเป็น touch screen นะรถต่อเน็ตอยู่ตลอดเวลาสามารถที่จะดู Navigator เป็น Live Traffic นะ ติดต่อกับศูนย์ช่วยเหลือ บี เอ็ม ได้กับฟังก์ชัน Connected Drive นะคะ touch screen เรียบร้อยนะคะ สามารถที่จะขับขี่ได้หลายโหมดด้วยกัน ตั้งแต่โหมดสปอร์ต โหมด Comfort แล้วก็โหมด Eco Pro สำหรับคนที่ชอบการประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ตัวรถนะคะยังมาพร้อมกับฟังก์ชันนะดีๆ อีกมากมายเลยทีเดียว อย่างเช่น Head Up Display นะคะ ใครที่แบบขับรถต่างจังหวัดต้องคอยดูความเร็วไม่ให้เกินนะคะ ก็ไม่ต้องคอยก้มดูที่หน้าปัดค่ะ ก็สามารถที่จะดูตัวความเร็วที่อยู่ที่ตัวกระจกได้เลยนะคะ
โอ้ตอนนี้คนดูใน
สามารถ
YouTube ร้อยสี่สิบแล้วค่ะโอ้โหชนะน้องเซลเมื่อวานแล้วนะคะ
ร้อยสี่สิบเนี่ยบอกแล้ว ค่อยใจชื้นหน่อยแหมอ่ะหน้าจอนะคะ นอกจาก Head Up Display ที่จะฉายไปในอากาศนะคะ เหมาะมากๆสำหรับใครที่ชอบขับรถทางไกลแล้วแบบว่าช่วงไหนมีกล้องเราก็ชะลอ ช่วงไหนไม่มีกล้องเราก็ทำไงคะ เราก็เหยียบค่ะ ประมาณนั้นเลยนะคะอ่ะหรูหรามาก ภายในนอกจากจะหรูหรานั่งสบายมาก คือต้องบอกว่ามันเกินมูลค่าไปมากอะเกินกว่าล้านสี่เก้าไปมากทุกคน มันไม่เหมือนรถล้านกลาง มันไม่เหมือนรถล้านต้นเลยจริง ๆนะคะ
ใช่ค่ะ
กับความเลิศตรงนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนิดนึงนะคะ อ่าว่าเป็นยังไง กว้างขวางนะ โอ้โห ตามท้องเรื่องแบบสุดๆนะคะ
ทางทางบ้านถามมาว่าคันนี้กี่มือนะคะสีเทาคันนี้
มือเดียวไหม มือเดียวนะคะ
มือเดียว
มือเดียวเลยจากศูนย์เบนซ์ค่ะ เอ้ยศูนย์ บี เอ็ม สิ อ่ะปุ๊บ พับเบาะหน่อย นี่ค่ะตัวเอง พับเบาะโชว์นะคะ ใครที่หารถที่ตอบโจทย์ทั้ง weekday and weekends นะคะ day and night นะคะ วันธรรมดาขับไปทำงาน ขับไปเจอลูกค้า ขับไปส่งลูก weekend ขับพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัด ขับไปจอดห้าง เข้าซอยทองหล่อสุขุมวิทเข้าง่ายนะคะ สามารถที่จะซอกซอนได้ ขับไปตีกอล์ฟได้ ขับไปตีเทนนิสได้นะคะ ขับไปโรงเรียนลูกได้นะคะ ก็ลงตัวเลยกับคันเดียวคันนี้ค่ะ X วัน นะ ไม่ว่าบ้านคุณจะมีหลายคันแล้ว หาอีกคันนึงเล็กๆ ไว้ขับง่ายๆ หรือบ้านคุณจะบอกว่าอันนี้จะเป็น Luxury Car คันแรกก็เชียร์มากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
สวยงามตามท้องเรื่องอ่ะมาที่คำถามกันบ้างดีกว่าจ้ะ
มีตรวจของ
โอ้โห ต้องบอกว่าการตรวจสอบของ Benz Motor Mall เนี่ยหลาย step มาก ตัวถังไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม
ตรวจแล้วตรวจอีกนะคะ
ตรวจเครื่องยนต์เกียร์ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ใช้งานได้อย่างครบถ้วนนะคะ นอกจากนั้นตรวจ ความเรียบร้อยความสะอาดนะ หลังจากขึ้นขาย ก่อนออกตรวจอีกนะคะ มีการ พี ดี ไอ อีกนะคะ เรียกได้ว่าโอ้ตรวจหลาย step หลายอย่างมากนะคะ เรานี่เป็น ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ค่ะ แห่งเดียวในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเรื่องตรวจเรื่อง checklist ไม่แพ้ใครในโลกล่าบอกเลย
แพ้อยู่แล้ว นะคะคุณนิติพัฒน์ค่ะบอกว่ารถสวยครับคุณเม้งไว้เอาคันที่ซื้อไป turn คันใหม่ค่ะ
ได้เลยยินดีมากๆเลยนะคะ คุณนิธิพัฒน์นะคะ
เอ่อคุณกันดนัยนะคะถามว่า สามสองศูนย์ ดี สีขาวที่ไลฟ์ไปขายยังนะคะ
สามสองศูนย์ดีขายยังนะ
ยังค่ะยังค่ะตอนนี้ยังมียังรอเจ้าของที่จริงใจอยู่นะคะ
ยังโอเคยังรออยู่ สงสัยรอคุณพี่อยู่หรือเปล่า
คันนี้มีระบบช่วยจอดให้เหมือนกันใช่ไหมคะคุณนิ้ง
ตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็น Parking Pilot หรือ Parking Assist เต็มรูปแบบเหมือนกับคันโฉมใหม่ค่ะ เพราะว่า Parking Pilot มันมักจะต้องมาคู่กับ กล้อง สามหกศูนย์ เนาะ เพราะว่ารถมันจะต้องรู้ว่าภายนอกมันมีอะไร แต่อันนี้มันจะมีแต่กล้องถอยอย่างเดียว เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้มี Parking Pilot แบบสมบูรณ์เหมือนกับตัวโฉมใหม่นะคะ
ใช่ค่ะทางบ้านถามว่ามี ห้าสามศูนย์ ไอ ไหมคะคุณนิ้งตอนนี้ยังไม่มีเนาะ
ห้าสามศูนย์ไอตอนนี้ไม่มีนะ ตอนนี้มีห้าสองศูนย์
แต่มีเอ็มสามสี่ศูนย์ ไอ
ตอนนี้มี เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ถ้าใครที่ชอบแรงๆนะ
แล้วก็
เมื่อเช้าสตาร์ทรถอยู่บนโชว์รูม
ใช่ค่ะ
โอ้โห เสียง เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ บึ้มเลยนะคะ หรือถ้า
แล้วก็ห้าสองศูนย์ ดี
ห้าสองศูนย์ ดี ใช่ จริงๆก็แรงเหมือนกันนะ แล้วก็
สีดำสวยๆด้วย
ดีเซลก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรเลยนะคะ ถึงได้แบบเป็นที่นิยมมากๆนะคะ ถ้าใครที่หาตัวดีเซลก็ หรือว่าอาจจะไม่ได้ fix มากว่าต้องเป็น ห้าสามศูนย์ ไอ ค่ะ ยังไงเรียนเชิญมาลองดู ห้าสองศูนย์ ดี หรืออาจจะเปรียบเทียบ สามสี่ศูนย์ ไอ ดูก่อนได้นะคะ
ใช่นะคะ
เออหรือว่าอีก choice หนึ่งนะ สมมุติถ้าอยากได้เบนซินแรงๆนะคะ E นะคะ ตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ นะคะ ที่เป็นเบนซิน plug-in hybrid เราก็มี อันนั้นน่ะแรงจริง
ใช่ค่ะ
นะ แรงมากเลยนะคะ full charge
เรามี ตัวเลือกให้เยอะเลย
ชาร์จเต็มได้ร้อยกว่าโลด้วยประหยัดน้ำมันเข้าไปอีกค่ะ
คันนี้ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบไหนนะคะคุณนิ้งคันคันเอฟวันคันนี้
ตัวนี้เราเคลื่อนสองล้อค่ะแบบ S Drive
ล้อหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสองล้อ
กี่แรงม้านะคะคันเครื่องยนต์ของคันนี้
แบบ S Drive เอ่อสองตัวนี้ร้อยเก้า
หนึ่งเก้าสิบค่ะหนึ่งเก้าสิบ
สิบค่ะ พอโฉมใหม่เป็นสองร้อย
ใช่ค่ะเป็นสองร้อยกว่า
สี่ ค่ะ
คันนี้ปรับปรับไฟฟ้าไหมคะคุณนิ้ง
ไฟฟ้า memory สอง step เหมือนกันเลย
มี Paddle Shift มาให้ด้วย ใช่ไหมคะ
Paddle Shift มีไม่ขาดเลยค่ะ M Sport
จอ iDrive กี่นิ้วนะคะคุณนิ้ง
สิบจุดสองห้า นิ้วค่ะ โดยประมาณนะคะ
ส่วนล้อแม็กสิบเก้าเหมือนคันนู้นไหมคะคุณนิ้ง
ตัวนี้ สิบเก้าไหม สิบเก้าตัวนี้ขอบ
แปด
สิบแปด
สิบแปดค่ะ
ค่ะ
Service มีเข้าศูนย์ประวัติเราเข้าตลอดนะคะ
ประวัติศูนย์ครบใครที่หารถที่มีที่มาที่ไปสบายใจแน่นอนเบนซ์ MOTOR MALL คัดกรองมาให้คุณแล้วค่ะ
ใช่ค่ะรถไม่มีชนหนักอะไรทั้งสิ้นไม่มีน้ำท่วมไม่มี
ถูกต้อง
อุบัติเหตุอะไรนะคะ
ใช่เลย
และคันนี้ก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะคุณเน้ง
มากๆค่ะเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขับในเมืองเนี่ยรถติดๆนะ สิบสาม สิบสี่ กิโลลิตรสบาย ถ้าวิ่งยาวๆไป ยี่สิบ โลลิตรสบายเลยค่ะ
คันนี้มีบลูทูธด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะบลูทูธเป็นเป็น option standard มีทุกรุ่นอยู่แล้ว
สามารถมาดูรถได้ที่ไหนนะคะคุณเน้ง
โชว์รูมเบนซ์ MOTOR MALL ของเราอยู่ถนนเกษตรนวมินทร์นะคะตมที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ใครที่ดูในไลฟ์แล้วสงสัย เอ๊ะ ตัวจริงเนี่ยจะสวยเท่าในไลฟ์เปล่าบอกเลยนะ ไม่เหมือนค่ะ เพราะตัวจริงสวยกว่าในไลฟ์ กล้องอะไรพวกนี้มันไม่ได้ถ่ายทอดความหมายกลิ่นและประสบการณ์ได้แบบเหมือนคุณมาดูจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูเถอะค่ะ ให้หายสงสัย โชว์รูมเราอยู่อยู่ใจกลางเมืองมากๆนะคะ ใครถ้าอยู่เส้นวิภาวดีพหลโยธินนี่มาใกล้มาก ใครอยู่เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานี่มาใกล้มาก เพราะเราอยู่ตรงกลางระหว่างเลียบด่วนนะคะ เอกมัยรามอินทราและเกษตรนวมินทร์ค่ะ และและฝั่งดอนเมืองพหลโยธินนะคะ หรือใครที่อยู่ในเมืองมาลงทางด่วนตรงหน้าเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ ห้านาทีถึงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใกล้มากๆไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในกรุงเทพ หรือถ้ามาจากที่ไหนในเมืองไทยก็ยินดีต้อนรับหมด หรือถ้าบอกคุณเน้งขี้เกียจมาละจองออนไลน์เลยได้ไหมได้ค่ะ
ได้นะคะย่อมได้ค่ะ
จองออนไลน์สไลด์ส่งนะคะ เป็นเรื่องปกติของโชว์รูมเราค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่าง โทรเลย ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง เนาะ เข้าใจสมัยนี้เราไม่ชอบโทรศัพท์กันแล้วนะคะ แต่ว่าใครสะดวกโทรก็ อุ๊ย เดี๋ยวนี้
จะได้มาสอบถามรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมไปอีก
ใช่เนาะ เราทำเครื่องหมายโทรแบบนี้เขารู้หมดเลยว่าเราเป็น millennial เนาะ เพราะสมัยนี้เวลาเด็กสมัยนี้โทรเขาต้องทำมือไง
ใช่
อย่างนี้หรอ อย่างนี้หรอ ใช่ไหม
ใช่ใช่น่าจะยกมือค่ะ
เขาจะทำมืออย่างนี้คือเขาไม่ทำแบบนี้แล้วไง เนาะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามา หรือถ้าใครอยากสะดวกแชทนะคะ ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Official หรือว่า Inbox ค่ะ มาทางช่องทางที่คุณสะดวกได้เลย Instagram Facebook Inbox TikTok Inbox ยินดีต้อนรับทุกทุกทางเลยนะคะ
อ่าตอนนี้คุณนิรันดร์นะคะถามว่า ห้าสองศูนย์ ดี ราคาเท่าไหร่และปีไหน
ห้าสองศูนย์ ดี ของเราคันที่เหลือสต็อกอยู่จะเป็นตัวเอ่อ Edition ที่เป็นเบรกแดง
เออโฉมแอล ซี ไอนะคะ
เนาะ แอล ซี ไอ ตัวใหม่เบรกแดงเลยราคาเท่าไหร่นะ
เออราคา
สองสามเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเองค่ะ
สองสี่เก้า จริงเหรอ
หนึ่งเก้าเก้าค่ะหนึ่งเก้าเก้า
ถูกมากอ่ะ อ๋อ แสดงว่าคันที่อยู่คันไม่เบรกแดงไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะน่าจะนะคะอ่ะยังไงรายละเอียดฝาก inbox ได้เลย เดี๋ยวแอดมินส่งให้
ค่ะรถรถปียี่สิบเอ็ดนะคะคุณนิรันดร์
คือต้องบอกว่าสต็อกมันหมุนทุกวัน มีจองมาใหม่ทุกวันค่ะ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยด้วยถ้าหากไม่ได้อัปเดตสต็อกล่าสุดให้นะคะ สอบถามได้เลย แอดมินจะอัปเดตที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ
แต่ยังมีอยู่แน่นอนนะคะก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ
ใช่เลย ใช่เลยค่ะ ใช่เลย
ให้คุณเน้งย้ำราคาแล้วก็ค่ะไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์เท่า
หนึ่ง จุดสี่เก้า ล้านเท่านั้นนะ จัดคันนี้น่าจะจัดได้ประมาณล้านหนึ่งไหม ล้าน
ใช่ใช่ค่ะ
ผ่อนเดือนละ สองหมื่น สวยๆประมาณนั้นเลยนะคะ
ใช่สวยๆเลย
เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณกำลังหา X วัน อยู่อาจจะดูเป็นตัว สองหมื่นนิดๆนะคะ โฉมตัว แอล ซี ไอ นะคะ หนึ่งจุดสี่เก้า ล้าน ได้ท็อปสุดเครื่องดีเซลล้วนๆ M Sport สองหมื่น กว่ากิโลค่ะ หรือว่าจะเป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะคะ The All New X วัน ยี่สิบ ไอ M Sport ท็อปสุดเครื่องเบนซินล้วนๆ เทอร์โบมากกว่า สองร้อย แรงม้านะคะ ชิลๆมาพร้อม warranty ศูนย์ยาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ในราคา หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้าน ก็สามารถจัดคันนี้ได้เช่นกัน คันไหนจะเป็นของคุณ ติ๊กตอกติ๊กตอก
คันไหนจะเป็นของใครคันไหนจะเป็นของคุณ
ลุ้นมาก
รอรออยู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ เรารออยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ติดต่อมานะคะ ตัดสินใจสอบถามข้อมูลได้เลย ทีมงานของเน้งยินดีมากๆเลย ที่จะเป็นที่ปรึกษาให้ข้อมูลไม่ต้องซื้อกับเราก็ได้ค่ะ ให้เราได้เป็นที่ปรึกษาของคุณ ให้เราได้เป็นทางหนึ่งในทางเลือก ที่คุณสามารถเปรียบเทียบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้นะคะ วันนี้นะคะเน่งเน่งธิดาของดำรงเวทก็ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่กับเน้งในวันศุกร์บ่ายโมงตรงค่ะ และวันพรุ่งนี้วันพฤหัสค่ะ พบพบกับทีมที่ปรึกษาการขายสุดหล่อสุดน่ารักของเราทั้งสี่คนนะคะ น้องแบงค์ น้องแจ็ค น้องปอน แล้วก็น้องตังนะคะ พรุ่งนี้จะได้พบกับใครก็คอยติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกยอดวิว ทุกคอมเมนต์ ทุกแชร์ที่กดให้กันมานะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไร โทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ ไลน์ Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ